สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้พามาดูนะฮะรีวิวงานติดตั้งนะครับผมชุดลิ้นนะครับเป็นชุดลิ้น TRD สอง นะฮะพร้อมหน้าหลังเลยนะครับผมตัวนี้จาก Fortuner ตัว TRD ตัวแรกนะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมนะฮะเป็นตัว TRD ใหม่ล่าสุดนะฮะด้วยลิ้นด้านหน้านะครับผม นี่นะฮะลิ้นด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นดำด้านนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีบลอนด์นะครับผมแล้วก็มีเบ้าไฟตัดหมอก TRD สอง นะฮะพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะฮะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ซ้ายขวานะครับผมเบ้าไฟตัดหมอก TRD สอง นะครับผม แล้วก็ตัวกระจังหน้า part แท้นะฮะดำเงานะครับผมพร้อมกับตัวโลโก้เรดาร์แท้นะฮะแล้วก็มีตัวคิ้วไฟหน้านะครับ เป็น part อะไหล่แท้ดำเงาเช่นเดียวกันทำให้ไฟหน้าเนี่ยดูเข้มขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวครอบกระจก part แท้ดำเงานะครับผมตัวนี้นะฮะ นะฮะครบครบเลยนะครับผม สำหรับตัว TRD แรกนะครับเพิ่มเติมเป็น TRD สองนะฮะด้านหลังเองก็จะมีตัวคิ้วท้ายนะฮะเป็นอ่า part อะไหล่แท้ดำเงาของตัว TRD สอง นะครับผมแล้วก็ลิ้นด้านหลังนะครับ ตัวลิ้นด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะตัดด้วยอ่าสีบลอนด์นะครับผม ตลอดแบบนี้เลยนะฮะ ท่านใดขับอ่าขับ Fortuner ตัว TRD อยู่นะฮะสนใจนะครับ อ่าเพิ่มเติมนะฮะตกแต่ง อ่าเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดแบบนี้ได้นะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับ ไงฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม